สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมีรถกระบะ Toyota Vigo นะคะ สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบสาม นะคะ สีดำสวยๆ มารีวิวค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่นะคะ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นสีดำสี่ประตูนะคะ สวยๆเลย ได้ไปพร้อมกับเลขทะเบียน สี่ขอไข่คอละครัง หกห้าศูนย์แปด กรุงเทพมหานครค่ะ กระจังหน้านะคะ ได้เป็นโครเมียมนะคะ สวยๆเลย มาพร้อมกับไฟหน้า multi reflector นะคะ แล้วก็ได้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะใช้งานนะคะ ผ่อนสบายๆ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ถัดมาในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบเจ็ด แม็กเดิมแท้โรงงานเลยนะคะ ได้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด แม็กสวยๆ